ถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับผมคืออย่างเมื่อวานที่ทางกมธ.เขาสูตรตามที่พรรคประชาชนเสนอว่ายี่สิบหยิบหนึ่งอ่ะตรงนี้มันเกิดการล็อกสเปคไหมครับผม
ครับ สูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่ง จริงๆเป็นสูตรที่ให้ความเป็นธรรมในเรื่องของสัดส่วนนะครับสสและก็สวในสภามากที่สุดนะครับ ในขณะเดียวกันลองนึกถึงว่าถ้าเราใช้เสียงข้างมากในรัฐสภาเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเสียงข้างมากลากไป พูดง่ายๆก็คือถ้ามีกลุ่มการเมืองใดกลุ่มการเมืองหนึ่ง ที่มีจำนวนสสบวกสวในสภาในรัฐสภาเกินครึ่งหนึ่ง ก็สามารถที่จะยก เลือกนะครับตัวผู้ยกร่างเนี่ยกินรวบได้ทั้งหมดเลยแต่จริงๆสูตร ยี่สิบ หยิบหนึ่งเนี่ยเป็นสูตรที่พยายามที่จะทำให้องค์ประกอบของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับสะท้อนต่อสัดส่วนของสสในสภานะครับเเป็นโมเดลที่ทางพรรคประชาชนเองเนี่ยได้คิดมาอย่างละเอียดรอบคอบดีแล้วนะครับว่าจะเป็นการออกแบบนะครับผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่สะท้อนต่อเสียงของประชาชนมากที่สุด นะครับจริงๆกระแสข่าวที่ผ่านมาในช่วงไม่กี่วันนี้ก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับจากกลุ่มบางพรรคการเมืองนะครับที่กำลังบอกว่าสิ่งที่พรรคประชาชนนำเสนอเนี่ย นะครับเป็นการที่อยากได้ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนหรือเปล่าจริงๆผมต้องบอกว่าเป็นโมเดลที่เราพยายามออกแบบภายใต้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะให้มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดแล้วนะครับถ้าทุกท่านย้อนกลับไปดูโมเดลของกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทุกพรรคการเมืองเสนอเข้าสู่รัฐสภานะภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีใครที่จะเสนอโมเดลสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงอยู่แล้วเพราะขัดต่อคำวินิจฉัย นะเพียงแต่ว่าแล้วเราจะปรับนะครับในเรื่องของสูตรที่มาของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญอย่างไรให้มีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด ในส่วนของพรรคประชาชนเองเนี่ยเราเชื่อว่านะครับถ้าจะต้องให้ทางสมาชิกรัฐสภาเป็นผู้เลือกเนี่ยให้เลือกผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงเลยดีกว่า นะครับก็คือประชาชนเลือกสสสสบวกสวในรัฐสภาเลือกผู้ยกร่างนะครับก็โดยอ้อมแค่หนึ่งชั้น นะครับแต่ถ้าใช้โมเดลที่อาจจะไม่ได้เรียกว่าผู้ยกร่างแต่ไปเรียกสสร นะครับให้มีแค่คำว่าสสรแต่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตามข้อเสนอบางพรรคเนี่ยอาจจะทำให้ห่างออกจากประชาชนมากขึ้น นะก็คือประชาชนเลือกสสสสบวกสวเลือกสสรสสรไปเลือกผู้ยกร่างอีก นะมันก็จะทำให้ผู้ยกร่างที่แท้จริงเนี่ยอยู่ห่างจากประชาชนออกไป นะเพราะนั้นภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรายังคงถือหลักการเดิมนะว่าทำยังไงให้ผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมีความยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดแล้วเราก็เชื่อว่า โมเดลที่ทางพรรคประชาชนได้เสนอเนี่ยครับเป็นโมเดลที่สอดคล้องกับหลักการดังกล่าวภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับ
อาจารย์มองกันว่าแบบทางพรรคประชาชนว่ากับทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรื่องสูตรการแก้รัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับเอ่อถ้าติดตามในเรื่องของการประชุมกรรมาธิการที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีการล็อกแต่อย่างใดนะครับแล้วก็สิ่งที่พรรคประชาชนเสนออย่างเช่นในเรื่องของสภาที่ปรึกษา การยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ นะกรรมาธิการเสียงข้างมากก็ มีมติออกมาว่าไม่ให้มีสภาที่ปรึกษาที่ประชาชนเลือกตั้งมาโดยตรงแบบนี้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยข้อกล่าวหาที่บอกว่ามีการล็อกมีการพูดคุยมาหลังบ้านแล้วก็ไม่เป็นข้อเท็จจริงจะเห็นว่าสิ่งที่พรรคประชาชนนำเสนอนั้นก็ไม่ได้เป็นดั่งใจเราไปในทุกๆเรื่องครับ
ตรงนี้ในส่วนของเปิดวิสามัญเนี่ยก็คือทางรัฐบาลก็แย้งมาว่าจะมีการเปิดแต่ทีเนี้ยทางพรรคประชาชนคือบอกว่าถ้าไม่เปิดก็จะเปิดเวทีซักฟอกแต่ถ้าเขาเปิดวิสามัญให้เนี่ยเราจะยังซักฟอกอยู่นะครับผม
ครับ เอ่อตอนนี้สิ่งที่ชัดเจนมากๆนะครับผมย้ำอีกหนึ่งครั้งเป็นจุดยืนของพรรคแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางคุณพริษฐ์นะครับได้มีการเ, เสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในเรื่องของเอ่อเรียกว่าเป็นกรอบในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหนึ่งห้าหนึ่งของพรรคประชาชน นะผมย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าสิ่งที่คุณอนุทินได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เป็นไปตามกรอบของ เอ็ม โอ เอ นอกจากยุบสภาภายในสี่เดือน นะครับช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยก็ต้องผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ นะครับซึ่งถ้าหากเรามองตามกรอบเวลาที่เป็นจริง นะครับในเรื่องนี้เองเนี่ยเท่ากับว่าก่อนวันที่สิบสองธันวาคมก่อนที่จะมีการเปิดสมัยการประชุมสภาสามัญในสมัยหน้าเนี่ยก็ต้องมีการเปิดวิสามัญเพื่อที่จะผ่านวาระสองในสภาก่อนนะครับหลังจากนั้นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องมีการเว้นวรรคไปสิบห้าวันเพื่อที่เราจะได้สามารถผ่านวาระสามได้ทันสิ้นปี นะครับพอผ่านวาระสามได้ทันสิ้นปีก็ที่จะสามารถนะครับ ให้ครม.มีมติในการทำประชามติรวมถึงยุบสภาได้ภายในสิ้นเดือนมกราคมนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ายึดตามกรอบเวลาที่เป็นจริงแบบนี้นะครับซึ่งเป็น deadline สุดๆแล้วเนี่ย ถ้ารัฐบาลนะครับไม่ได้มีการเรียกเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะครับก่อนวันที่สิบสองธันวาคมเพื่อผ่านวาระสองเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่พรรคประชาชนจะยื่นญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีครับ